สุภาพตรงเวลาสมาธิ ยัง ยังได้เกรด สองจุดห้า ขอเกรดสี่หน่อยสิลูกขอเกรดสี่ตอนนี้ สองจุดห้า นะคะเอาใหม่พร้อมกันพร้อมมีสากลพร้อม พร้อมมีสากลพร้อม สามสี่สะอาด ระเบียบโอเค สุภาพโอเคตรงเวลาโอเคสมาธิ สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ โอเคนั่งสมาธิรวดเร็วใครเรียบร้อยก่อน สองบาทหนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ทำได้ไหมลูก อ่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีเวอร์ชันที่สาม นะคะเอาใหม่พร้อมกันสามสี่ช้าๆนะลูกนะกรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ สองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร อ้าวกรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบอ้าวห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เอ้ากรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมเอ้าไข่กรรไกร นะคะค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ลูกเป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะเป็นเจ้ากระต่ายน้อยของคุณครู นะคะอ่ะ โอเคสุดยอดเก่งมากแม่เข้าระเบียบ สิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เอ้ากรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรเอ้ากรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบอ่ะห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร โอเคหยุด ไข่จบ